สบาย at nine คุยสบายสบาย
นี่จอยและคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าคะว่าในนี้คืออะไร
น้ำมังคุด
เก่งมาก
รู้เพราะว่าแอบชิมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าที่สำคัญค่ะรู้มากกว่านั้นอีกนะคะเพราะว่าเป็นน้ำมังคุดที่มีความมหัศจรรย์นะถึงคุณประโยชน์นะคะแล้วก็ใช้เวลาวิจัยกว่า
ค่ะ ค่ะ
สามสิบ ปีค่ะเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาคุยกับผู้รู้กันดีกว่านะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ ผู้ก่อตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
ถามก่อนเลยนะคะ วิจัยมากว่า สามสิบ ปีแล้วทำไมต้องเป็นมังคุดล่ะคะ
ครับ
อืม
เอ่อผมเป็นนักวิจัยนะฮะทำการศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรมา
ค่ะ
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 เป็นเวลา สามสิบ กว่าปี ในห้องแลบผมที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้ว มีนักการภารโรงคนหนึ่งชื่อลุงเขียวพัชรินทร์
ค่ะ
ท่านเป็นนักสมุนไพร แล้วบอกว่าเอาเปลือกมังคุดฝนกับน้ำปูนใสทาแผลได้
ค่ะ
อ่
โอ้
แล้วก็หายสนิทนะครับ
า
ค่ะ
เราก็เริ่มการวิจัยตั้งแต่ตรงนั้น มีการทดสอบต่อเนื่องมาเป็นเวลา
อืม
สามสิบ ปีจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ตั้งสามสิบปีอาจารย์วิจัยร่วมกับใครบ้างอะคะ
ครับ เราก็มีนักวิจัยจากสหวิชาการนะครับ ทุกๆสาขาเข้ามาร่วมกันทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันทำอย่างหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นนักวิจัยทีมเดียวของโลกนะที่มีการทำการวิจัยอย่างครบวงจร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ห้องปฏิบัติการจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราแน่ใจว่าสามารถนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดโลกในลักษณะที่เป็นผลิตภัณฑ์มาตรฐานมีประสิทธิภาพสูงปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง จะเป็นที่ภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
หลังจากการวิจัยสามสิบปีแล้วค่ะอาจารย์ค่ะมังคุดนี่มีประโยชน์สรรพคุณยัง
ครับ
เออ
ไงบ้างคะ
ครับ
นั่นสิคะ
สามสิบเอ็ด ปีคุณสมบัติที่เราเจอก็เยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นผมขอดูดู
อ่า
เยอะ
โฉนด
ได้
มากเลย
ให้หน่อย
เลยเพราะมันเยอะ
ใช่ไหมคะ
นะครับ
มากค่ะอาจารย์ถือได้
ค่ะ
ประการแรกทีเดียวนะครับ
เลยค่ะ
เราพบว่าจากที่ลุงเขียวพัชรินบอกว่า
ค่ะ
สามารถทำให้แผลหายเนี่ย
รักษาแผลได้ค่ะ
เราก็พบว่ามันสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยาทั้งหลาย
ฮะ
อืม
อ่า
จริงเหรอเนี่ย
ค่ะ
จากตรงนี้นี่เองเนี่ยมันทำให้นอกจากรักษาแผลได้
ค่ะ
สิวสิวผิวพรรณ
ก็จะดีขึ้นด้วย
นะฮะก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ชัดเจนตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร
เพิ่งรู้นะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็พบว่ามันต้านการอักเสบได้มากกว่าแอสไพรินถึงสามเท่า
โอ้โ
โอ้โฮ
นะแต่เนี้ยมีสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า
ฮ
จี เอ็ม วัน นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราสกัดออกมาในลักษณะบริสุทธิ์แล้วก็ทดสอบแล้วว่ามันปลอดภัยแน่นอน
ค่ะเพราะเป็นของ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับนอกจากนี้ก็พบว่ามันสามารถระงับการปวดได้นะฮะรับการปวด
ธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ
ดื่มไปด้วยฟังไปด้วยได้ไหมคะ
แก้นะฮะแก้อาการแพ้ได้ด้วย
เหรอคะ
โอ้โฮ
อ่านะครับมันมาต่อเนื่องกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ
เราพบืว่ามันต้านอนุมูลอิสระได้ antioxidant ได้ดี
ม อ๋อ
ค่ะ
มากๆเลย
โอ้โฮ
แล้วนั่นคือเป็นต้นเหตุที่ทำให้สามารถป้องกันโรคหัวใจได้
ค่ะ
นะจาก แอล ดี แอล
อืม
oxidate cholesterol oxidation นะครับ
โอ้โฮ
หลายอย่างเลยนะ
ในในการทดสอบต่อเนื่องของเราในห้องห้องปฏิบัติการเราเอาเซลล์มะเร็งมาแล้วก็เอาหยด
ค่ะ
จี เอ็ม วัน จากมังคุดลงไป
ค่ะ
เซลล์มะเร็งจากทุกๆส่วนร่างกายตายหมดเกลี้ยง
โอ้โฮ
ค่ะ
ดีนะเนี่ย
นะฮะนี่คือในทดสอบในห้องแลบนะครับเราไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ทดสอบคนนะฮะเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นผมไม่ได้เคลมว่ามันมากเกินไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ต่อมาแม้แต่เชื้อวัณโรค นะฮะในห้องแลบในหลอดทดลองเชื้อวัณโรคตายเกลี้ยงเหมือนกันนะครับ
อืม
คุณสมบัติเหล่านี้มันน่าอัศจรรย์นะฮะสำหรับผลไม้ที่ที่พวกเรารู้กันมาแล้วกินเป็นเวลาชั่วคนนะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือเหมือนจะครอบคลุมทุกอย่างเลย
อืม
ใช่ครับ
นะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญอาจจะไม่ใช่สำคัญพวกเราแต่ เอช ไอ วี เชื้อ เอช ไอวี
อืม
จะไม่ขยายตัว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสัมผัสกับ จี เอ็ม วัน
อื
โอ้โ
อ่าเพราะฉะนั้น
ม
ฮ
จะเห็นว่ามันมันประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
ค่ะ
มากมายเลยและพบว่าสามารถเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาว
อืม
ในการเขมือบสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกาย
ใช่ เป็นภูมิคุ้มกันใช่
ค่ะ
ตัว
ไหมคะ อื
ตัวเพิ่มภูมิคุ้มกันได้อย่างดีนะครับ
ม ทราบว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการจัดงานเปิดตัวไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก่อนที่ตรงตรงนั้นนะฮะเราก็พบว่ามันสามารถทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยไม่เสื่อมสลายด้วย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
โอ้เพราะนั้นโรคกระดูกพรุนโรคอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยชัดเจนมากๆ
อย่างงี้ผู้สูงอายุก็ดีเลย
ค่ะ
เลย
โอ้โฮ ครอบจักรวาลจริงนะ <chuckles>
นะ ครับ ในเรามีการเซ็นสัญญาร่วมกับสำนักงานพัฒนาการเกษตรแห่งชาติ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะพัฒนามังคุดให้แปรรูปแล้วก็นำสู่ตลาดโลกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เซ็นสัญญาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
และต่อมาเราก็มีการที่ที่ภาพที่เห็นคือดร.ยุทธศักดิ์แล้วก็คุณหญิงจำนงศรีแล้วก็ดร.นภาวรรณนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับร่วมดื่มมังคุดฉลองการเซ็นสัญญาร่วมกับผมนะครับ
โอ้โฮเลยสุขภาพดีกันหมด
ครับ
อืม
เลย
ครับ
ค่ะ
<chuckles>
แล้วผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะที่ไป
ค่ะ
ในได้มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์นี้สู่งานไทเฟกนะฮะที่
ออกที่บูธเมืองทอง ค่ะ
อ๋อค่ะ
อาหารแห่งอาหารแห่งเอเชียนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผลการตอบรับรสชาติดีแน่นอน
ค่ะ
และเมื่อเราบอกว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องที่บอกว่ามีการควบคุมปริมาณของสารที่เสริมสุขภาพอย่างชัดเจนนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีมาตรฐานแน่นอนซึ่งต่างกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาดขณะนี้
ค่ะ
ก็เป็นที่ตื่นเต้นนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีการตอบรับอย่างค่อนข้างดีมากเลยนะครับ
อื
อืมเห็นคุณสมบัติขนาดนั้นก็น่าจะดีอยู่นะคะ
ม
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้คนก็พยายามหาอะไรที่ดีต่อ
ใช่แล้วค่ะ
ผมผมอยากจะเรียนว่างานวิจัยของเราที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย
สุขภาพ ค่ะ
ชาวอเมริกันได้นำไปขาย
ค่ะ
น้ำมังคุด สี่หมื่น ล้านบาทในเวลาสองปี
โอ้โ
ไอ้ตรง
โอ้โฮ
ฮ
นี้เองก็ถึงว่าเราถึงเวลาแล้วที่ศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดจะต้องมีเกิดขึ้นนะฮะเรารวบรวมนักวิจัยทั้งหลายแหล่แล้วมันก็มาทำมังคุดสกัดเข้มข้นเพื่อเสนอสู่ตลาดโลกในลักษณะที่แตกต่างครับ
ค่ะ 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 ค่ะโอ้โฮ ไปทานป้องกันโรคต่างๆ มากมายเลย วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณนะคะย้ำอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้า เอ่อ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาอาจารย์แล้วก็คุณผู้ชมไปสบายๆนอกบ้านกันดีกว่า เห็นว่าวันนี้เนี่ยร้านสวยมากด้วยนะคะ ไปชมกันค่ะ
พกน้ำมังคุดไปดื่มด้วย
เอานะ
Spy at nine.